มื้อนี้แม่ป้ามาบ้านนาจารย์พี่น้อง มาบ้านสาวพรพี่น้อง มื้อนี้มาเฮือนสาวพรบ้านนาจารย์เด้อ ลมก็แฮงเนาะสาวพรเนาะ สิพากันไปเลาะจักสิได้อีหยังพี่น้อง พากันไปเลาะกับสาวพรมื้อนี้ สิพากันไปหาหน่อไม้ยามแลงพี่น้อง ว่ามันสิได้บ่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง อีป้ากับสาวพรสิพากันไปหาหน่อไม้ สาวพรกำลังไขปักกะตูพี่น้อง นี่ก็คือบ้านสาวพรนาจารย์พี่น้อง หากะสิพากันมาฮอดพี่น้อง ป้ามากับสาวพรสองคน มาฮอดบ้านสาวพรบ้านนาจารย์เลยพี่น้อง เพิ่นก็จะแม่นปลูกกกไม้กกตอกได้พี่น้อง เพิ่นนะ สาวพรก็ได้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง พากันคึดอยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สิพากันหาหน่อไม้ เห็นอยู่สาวพรได้เห็นหน่อนะ
เอาแหละ
สองหน่อแหนงมันได้
เออ เอา
สองแหนง <laughs> ให้มันได้หมู่มันก่อนบ่ หรือเอาก่อนบ่
หรือว่าเอาหมู่ก็เอาหมู่ก่อน
พี่น้อง <laughs> มะฮุ่งสาวพรก็กำลังสิเป็นหมากพี่น้องพุ้นนะ นี่ล่ะ อีป้ากับสาวพรก็อึดแนวอยากพี่น้อง ยามแลงก็พากันอยากแกงหน่อไม้ ก็สิพากันไปหาหน่อไม้แล้วพี่น้อง รอสาวพรเพิ่นออกมาพุ้นนะ ป้า กกหญ้าหลายๆ พี่น้อง นี่พุ้นนะ
คือเขียว
เบิ่งพี่น้อง สาวพรเพิ่นเต็มชุดสิเข้าป่า <laughs> สิพากันไปหาหน่อไม้ มาเบิ่งลุ้นนำกันพี่น้อง ป้ากับสาวพรสิได้หน่อไม้อยู่บ่ เฮ้อ
เขียวว่ะ
แม่มึงเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง ลมก็ยังแฮงพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง อีป้ากับสาวพรสิได้หน่อไม้จักแหนงพี่น้อง <laughs> มาถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตอนอีป้ากับสาวพรหาแล้ว แม่ป้าก็จักสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง เออเฮ้อ อยู่บ้านเพิ่นเมื่อยเนาะ สาวพรแค่แน่ไปแบบนี้เนาะ เลาะป่าเลาะดง นี่พี่น้องบรรยากาศ